จ้าแด สวัสดีค่ะอยู่กับดิฉันอ้นสี MC สวยแสนสาวนะคะ สวัสดีจากหน้าร้านสีฟ้านั่นเอง เพราะว่าวันนี้เราพาทุกคนมาที่นี่ เพราะเขามีโปรดีๆ ในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นโปรอะไรนั้นบอกเลย ไม่รู้ค่ะ ก็เดินเข้าไปดูข้างใน ตามดิฉันมาค่ะ let's go โป๊ะไม่ติด เข้ามาเลย เรามาเริ่มต้นกันที่ต่อที่1นะคะ เพียงคุณซื้อสินค้าภายในร้านของเราครบ 150 บาท รับไปเลย แท้แดขนมชิ้นนี้ 1 ชิ้นโดยไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ และต่อที่2นะคะ เพียงคุณซื้อสินค้าในร้านสีฟ้าของเรานะคะ ตั้งแต่ 200 บาทขึ้นไป คุณรับไปเลยค่ะ นั่นก็คือ นี่ขนม 1 ชิ้นและขนมนี้อีก 1 ชิ้นนะฮะแต่โปรโมชั่นนี้หมดเขต 31 มกราคม 2569 นี้ค่ะ แต่ เดินมาค่ะ และต่อที่ 3 นะคะ เพียงคุณลูกค้าซื้อสินค้านะคะ ครบ 300 บาทขึ้นไป แล้วนำเลขท้ายใบเสร็จมาชิงโชคนะคะ นอกจากคุณจะได้รับขนม 2 ชิ้นนี้แล้ว คุณก็ยังจะได้รับนี่เลย เซตขนมปังกรอบนี้นะคะ เพียง 3 รางวัลเท่านั้น โปรโมชั่นนี้นะคะ ถึง 31 ธันวาคมนี้ และประกาศผลทันที 1 มกราคม 69 ค่ะ ที่ร้านสีฟ้าเบเกอรี่สาขาเมืองลำปางเท่านั้นนะจ๊ะ และนี่ก็คือโปรโมชั่นดีๆนะคะของร้านสีฟ้าของเราในซีซั่นนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ และซีซั่นต่อไปหรือเดือนต่อไปจะมีโปรโมชั่นอะไร ติดตามกันให้ดีแล้วกันนะฮะบนหน้าเพจของเรารถม้าพาทัวร์แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตไปเลือกอะไรด้านหลังกินก่อนนะคะเพราะว่าขนมหอมมากๆอยากกินขนมปังมันม่วงมากๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะดิฉันอ้นสี MC สุดจันสาวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รถม้าพาทัวร์